ข้อแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับเมฆได้มีวิทยากรพิเศษนะครับเชิญมานะครับที่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับด้านความสำคัญของน้ำดื่มนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าน้ำดื่มนั้นนะครับสำคัญชะไหนนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับคุณมนตรีนะครับ ได้เลยครับผม
โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณ เอ็ม ซี มากสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต share screen ไปแล้วก็ คุยกันไปบ้าง ไปไหนบ้าง บรรยากาศทั่วไป ฤดูกาลนี้มีแต่ฟ้ากับน้ำ บางเจน เรื่องไอ้ ไอ้แท็กซี่เรือนั้นเป็นยังไงบ้าง โอ เค อันนี้มาแล้วเห็นสกรีนยังครับ ฮัลโหล เห็นสกรีนไหม
แท็กซี่อะไรแท็กซี่เรือ
เดี๋ยวแท็กซี่เรือก็คุยก็ได้พอดีนึกว่าสกรีนมันช้าอยู่มาเร็วรอบนี้ เห็นเห็นเห็นสกรีนไหมครับ
โอเคโอเคแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วนะ โอเคงั้นขออนุญาตแนะนำตัวเลย ผมมนตรีนวลแก้วนะครับ ผู้เปิดโอกาสวรนาถนวลแก้วในสายงานแพลตินัมระดับไพลินนะครับ คุณปนุปา คุณสมใจฤทธิ์รัตน์นะครับ กดแปดแปดแปดปรบมือให้กับ upline ผู้สปอนเซอร์ ผู้ดูแลกลุ่มนะครับ แล้วก็อยู่ใน ระบบ Electra by Absolute นะครับ โดยกลุ่มใหญ่ ผู้นำกลุ่มใหญ่ก็คือคุณ สำราญ คุณนิรมนนะครับ ซึ่งเจอกันได้ที่อานบิยอน ไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่หรือว่ากระบี่นะครับ ก็ส่วนช่องทางการติดต่อของผมก็มีทุกช่องทางนะครับ เน้น ลงทุกวัน ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ มีได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ได้เน้นยอดไลค์ยอดแชร์ยอด follow นะครับ เน้นยอด คนติดตามก็ไม่ได้เน้น เน้นเพื่อได้ลงสื่อโซเชียลนะครับ วันหนึ่งมันจะมีคนเข้ามาทักเข้ามาถามนะครับ ก็พอมีอยู่บ้างคนมาทักมาถามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ไลน์ ไอ จี Lemon แปด TikTok นะครับ นี่ก็คือโดยภาพรวมลองเข้าไปส่องดูกันได้ วันนี้ผมมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับ น้ำมันมากกว่า น้ำที่เราดื่มทั่วไป ซึ่งเราจะได้รู้ได้เข้าใจว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแบบไหนนะครับ กับเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่นะครับ eSpring รุ่นใหม่ ซึ่ง เหมือนที่ ในภาพที่นั่นนะครับ Better Health เห็นไหมกดทุกอย่างมันจะดีหมด เรื่องของร่างกาย เรื่องของ รายได้ เรื่องของความรู้สึกนะครับ ซึ่ง มันมันได้ทุกอย่างนะครับ มันว่าเขาดี eSpring ทุกวันเนี่ยในข้อมูลที่เรามีกันอยู่นะครับ สามารถที่จะก๊อปหรือว่าขอจาก คนในกลุ่มได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ความสำคัญของน้ำ น้ำเป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อร่างกายนะครับ รองมาจากออกซิเจน ที่ ไว้หายใจนะครับ น้ำกับออกซิเจนนี่คือเป็นหลักสำคัญนะครับ ขาดสองอย่างนี้ก็ มีโอกาสที่จะเสียชีวิตเร็วกว่าปกตินะครับ แล้วก็ร่างกายมีส่วนประกอบ ร้อยละเจ็ดสิบนะครับของน้ำ ซึ่งมีความสำคัญมาก เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย จึงต้องเลือกดื่มน้ำที่มีคุณภาพนะครับ น้ำก็ไปทำหน้าที่ต่างๆในร่างกาย เช่น ย่อยอาหาร ละลายสารอาหาร และออกซิเจน ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เลือดไหลเวียน ละลายสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกายนะครับ นี่คือความสำคัญของน้ำ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำ ถ้าได้น้ำสะอาด ร่างกายเราก็จะสมบูรณ์ดี มาต่อกันเลย ประโยชน์ต่อสุขภาพของน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยนะครับ ก็คือ ช่วยเรื่องของการเผาผลาญ ช่วยเรื่องของสุขภาพผิวที่ดีขึ้น ป้องกันการขาดน้ำ ควบคุมน้ำหนัก ลดอาการเกิดนิ่วในไต มีส่วนช่วยในการย่อยอาหารนี่ครับ สาระสำคัญก็มีอยู่ห้าหกสาระ จริงๆแล้วการเป็นนิ่วในไตเนี่ยเริ่มจากการดื่มน้ำน้อยนะครับ นี่ มีข้อมูล จากด้านล่าง ซ้ายมือนะครับ จะเป็นข้อมูลอยู่ เว็บไซต์ต่างๆ เข้าไปดูสามารถตรวจสอบดูเพิ่มเติมได้ คราวนี้เรามาดูกันว่า ปริมาณน้ำในร่างกาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปัจจัยที่มีปัจจัยที่มีผลต่อการดื่มน้ำเป็นอะไรบ้าง ก็คือ อายุนะครับ อายุน้อย ปริมาณน้ำในร่างกายมากนะครับ คืออายุน้อยเนี่ยต้องใช้น้ำมากเพื่อการเจริญเติบโต เพศผู้ชายต้องการน้ำมากกว่าผู้หญิงนะครับ แล้วก็ผู้หญิงตั้งครรภ์ หญิงตั้งครรภ์และนมบุตรเนี่ย ก็ต้องการน้ำมากกว่าเช่นกัน เพราะว่าต้องเอาไปใช้ในการของผลิตน้ำนม แล้วก็ ในเรื่องของการดำรงชีพนะครับ แล้วก็สภาวะแวดล้อมอากาศร้อนก็ต้องใช้น้ำมาก เมืองไทยเมืองร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เรื่องของการดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ไลฟ์สไตล์การออกกำลังกาย มีกิจกรรมมากกว่า มีกิจกรรม มีจะมีกิจกรรมมากนะครับ ก็ต้องการน้ำที่มากกว่านะครับ ก็กิจกรรมที่เราทำเดินวิ่ง ตากแดดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ภาวะสุขภาพ ต้องการน้ำมากขึ้นเมื่อเจ็บป่วยนะครับ เพื่อที่จะกำจัดสารพิษให้ระบายออกไปไม่ว่าจะเป็นทางอุจจาระปัสสาวะหรือทางเหงื่อแล้วกัน ฉะนั้นแหล่งของน้ำดื่มมาจากไหนบ้าง ก็น้ำดื่มทั่วไปที่เราเห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็น้ำผลไม้น้ำผักปั่นหรือว่าอาจจะเป็นผลในการเคี้ยวกากใยก็แล้วแต่นะครับ เครื่องดื่มผลไม้จากาแฟพวกนี้ หรือว่าแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำอัดลมนะครับ อันนี้เรามาดูกันต่อไป เพราะพฤติกรรมคนยุคนี้ยังเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงนะครับ เสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง ใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์นาน เสี่ยงขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าอยู่ห้องแอร์เนี่ยเย็นหนาวก็เลยไม่ดื่มน้ำน้อยนะครับ ดื่มชากาแฟเครื่องดื่มหวานกับน้ำออก กับน้ำออกจากร่างกายมาก นะครับ เพราะว่าพวกชากาแฟพวกนี้จะทำให้ร่างกายเราสันดาปมากขึ้น ก็เลยน้ำจะต้องกลับมากกว่าเดิม ในปัจจุบัน หน้าจอหรือตะมานทั่วไปเนี่ยผมเจอมาหลายคนเนี่ยจากการลืมนะลืมดื่มน้ำเนี่ยเพราะว่ามุ่งมั่นอยู่กับการทำงานนะครับ ก็เลยดื่มไปผลสุดท้ายก็จะ มีปัญหากับไตนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อว่า เกิดอะไรขึ้นหากน้ำที่ดื่มอยู่ทุกวันนี้มีสารปนเปื้อน สารเจือปนโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ มันจะเรื่องของไมโครพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ นะครับโลหะหนักวันนี้เรามาดูกันว่าสารปะปนในรูปแบบโลหะหนักมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์นะครับ พี ดี เอช จี ซี ดี เอส เนี่ยสามารถจะ หาใน ChatGPT หรือว่าข้อมูลต่างๆได้ ที่สามารถจะแปลออกมาได้ก็คือสารปนเปื้อนในรูปแบบโลหะหนัก โลหะหนักเป็นธาตุที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำถึงห้าเท่านะครับ มีทั้งชนิดที่มีประโยชน์และชนิดที่เป็นพิษต่อร่างกาย ซึ่งการกินจะเป็นช่องทางที่นำสารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายได้มากที่สุด โดยสารเหล่านี้อาจจะปนเปื้อนอยู่ในน้ำระหว่าง ขั้นตอนการผลิต และโลหะหนักที่มักจะพบปนเปื้อนอยู่ในน้ำดื่มจะมีดังนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่ง สารตะกั่วนะครับ นี่คือสารตะกั่ว รูปพรรณสันฐานเมื่อขยายก็จะประมาณนี้ เป็นโลหะหนักที่ใช้ในแวดวงอุตสาหกรรมและการเชื่อมโลหะ การบัดกรี การหุ้มสายเคเบิล การทำสี การก่อสร้างเครื่องเคลือบนะครับ การพิมพ์ลายผ้า เป็นต้น สามารถเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้จากการกินและการสูดดม เมื่อสารตะกั่วเข้าสู่ร่างกาย เป็นระยะเวลานานและปริมาณมากจะส่งผลให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงและเป็นอัมพาตได้ในที่สุดนะครับ นี่คือผลของสารตะกั่ว เหมือนกับหม้อเคลือบอะไรทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยนี่คือสารตะกั่วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ สารประหลอด สารประหลอดก็คือโลหะหนักสีขาวมันวาว มีทั้งรูป ของเหลวของแข็งและแก๊สใช้เป็นส่วนประกอบของการผลิต สิ่งของต่างๆ เช่น เทอร์โมมิเตอร์ บารอมิเตอร์ หลอดฟลู หลอดฟลูออเรสเซนต์ หรือว่าแบตเตอรี่นะครับ นี่คือสารประหลอด แล้วก็เป็นสารเคมีปนเปื้อนในน้ำ จึงปนเปื้อนอยู่ในปลา และอาหารทะเล สารประหลอดสามารถเข้าสู่ร่างกายได้โดยการกินอาหารที่ปนเปื้อนและสูดดมสารระเหยและการสัมผัสทางผิว เมื่อร่างกายได้รับสารประหลอดในปริมาณมาก หรือเป็นระยะเวลานานจะส่งผลให้ตับและไตอักเสบ สมองถูกทำลายโลหิตจาง ทางเดินปัสสาวะอักเสบ กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้นะครับนี่มาสังเกตดูแถวเนี้ยปลาที่เรากินนี่ยิ่งปลาตัวใหญ่ถ้าศึกษาข้อมูลดูเนี่ยจะมีสารประหลอดมากอยู่ พวกไมโครพลาสติกพวกนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือแคดเมียม แคดเมียมคืออะไร จะพบอยู่ในแร่ธาตุอื่นๆ เช่นแร่สังกะสี แร่ตะกั่ว แร่ทองแดง แคดเมียมมักจะปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำใกล้เหมือง แหล่งน้ำทิ้ง หรือ น้ำเน่าเสียนะครับ พบผสมอยู่ในสีทาบ้าน น้ำเสียจากอุตสาหกรรม เข้าสู่ร่างกายจากการสูดดมหรือจากการกินอาหารทะเลที่ปนเปื้อน เมื่อร่างกายได้รับสารแคดเมียมในระยะยาวจะทำให้ปอดตับหรือไตถูกทำลาย ทำให้เกิดโรค อิโต อิไตนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นความเจ็บปวดที่ทำให้ร่างกายเดินไม่ได้เหมือน กระดูกสันหลังถูกกดนี่คือประมาณนี้จากสารแคดเมียม แล้วก็ต่อไปก็คือสารปนเปื้อนในรูปแบบของเชื้อโรค เชื้อโรคที่มักปนเปื้อนมากับน้ำส่วนใหญ่จะเป็นแบคทีเรีย ซึ่งเชื้อแบคทีเรียจะมีทั้ง ไอ้คุณและไอ้โทษต่อร่างกาย สำหรับแบคทีเรียในน้ำนั้นที่พบ บ่อยจะมีอยู่สองชนิดด้วยกันได้แก่ ก็คือโคลิฟอร์มแบคทีเรีย แล้วก็แบคทีเรีย แกรมลบที่เติบโตได้ดีทั้งใน ทั้งในที่ที่มีและไม่มีอากาศนะครับ มีชีวิต อยู่ได้ในน้ำนานกว่าจุลินทรีย์อื่น นี่คือความอันตราย ของโคลิฟอร์มแบคทีเรีย แล้วก็ หากได้รับในปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่เป็นไข้ปวดท้องท้องเสียนะครับนี่อาการที่สังเกตได้ สามารถจำกัดได้ด้วยการผ่านกระบวนการความร้อนผ่านระบบกรองน้ำที่สามารถฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการใช้คลอรีนฆ่าเชื้อในน้ำโดยมีความเข้มข้นปริมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม นี่ครับ แล้วก็อันเนี้ย อีโคไลอันนี้จะได้ยินกันบ่อย แบคทีเรียที่พบได้ในลำไส้ของคนและสัตว์ มีความหลากหลายสายพันธุ์ โดยปกติจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และยังช่วยย่อยอาหาร รวมทั้งเป็น รวมทั้งให้วิตามิน บางชนิดแก่ร่างกายนะครับ แต่หากได้รับเชื้อแบคทีเรีย ชนิดนี้มากเกินไป อาจส่งผลให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียและเบื่ออาหารได้นะครับนี่ถ้ารับมากเกินไปแล้วก็ต่อเนื่องยาวนาน คราวนี้เรามาดูต่อ ภัยเงียบตัวร้ายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ในน้ำดื่ม ก็คือไมโครพลาสติกนะครับที่ผมคุยแล้วไมโครพลาสติกอนุภาคขนาดเล็กของพลาสติกขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่าห้ามิลลิเมตรไมโครพลาสติกปะปนอยู่ในสิ่งแวดล้อมแทบทุกพื้นที่ ทำไมถึงพบไมโครพลาสติกปนปะปนในสิ่งแวดล้อมแทบทุกพื้นที่มาดูกันนะครับก็คนใช้พลาสติกจำนวนมาก แล้วก็เวลาผ่านไปนานเข้าเนี่ยกระบวนการย่อยสลายพลาสติกบางส่วนจึงกลายเป็นอนุภาคเล็กๆนะครับ แล้วก็อนุภาคเล็กๆนี่แหละที่จะผ่านการย่อยสลายพัดปาลอยปะปนไปทั่วนะครับรวมทั้งในแหล่งน้ำต่างๆด้วย อันเนี้ย เรามาดูกันนี่คือสาระสำคัญนะครับแล้วก็มีที่มานะครับไมโครพลาสติกล่างสุดที่ว่าเขียนไว้เป็นที่มา มนุษย์กินไมโครพลาสติกนะครับห้ากรัมต่อสัปดาห์ เมื่อปี สองพัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงานศึกษาโดยองค์กรกองทุนสัตว์โลกสากลนะครับหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ร่วมกับมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลในออสเตรเลีย ทำการวิจัยหาปริมาณพลาสติกจากแหล่งธรรมชาติสู่วงจรบริโภคของมนุษย์พบว่า ฟังดีๆนะครับ มนุษย์อาจจะบริโภคไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายในปริมาณกว่า สองพัน ชิ้นหรือ ห้ากรัมต่อสัปดาห์ เท่ากับบัตรเครดิตหนึ่งใบคิดเป็น ยี่สิบ กรัมต่อเดือน สองร้อยสี่สิบ กรัมต่อปีนะครับนี่ ก็ข้างล่าง ที่รีมาร์กไว้ก็คือ ที่มาไมโครพลาสติกผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์นะครับโดยดอกเตอรทัศนาทรัพย์มีใจนะครับศูนย์ ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยี ปิโตรเคมีและวัสดุนี่ แล้วก็มาดูกันว่า สารปนเปื้อนในรูป แบบ สารปนเปื้อนในรูปแบบรูปแบบสาร พี เอฟ เอ เอส นะครับหรือสารเคมีตลอดกาล คำว่าตลอดกาลก็น่าเข้าใจได้นะครับก็คือยาวนานจนไม่มีที่สิ้นสุด กลุ่มสารพิษคงทนในน้ำประกอบไปด้วยสาร พี เอฟ โอ เอส นะครับแล้วก็ พี เอฟ โอ เอ เป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้น เพื่อใช้ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆเช่นสารเคลือบผิวกระทะ นี่นะครับสารลดแรงตึงผิวในแชมพู สารลดแรงตึงผิวในยาฆ่าแมลง สารเคลือบในบรรจุภัณฑ์อาหารสารเคลือบเสื้อกันฝนเป็นต้นนี่ครับนี่คืออยู่ติดกับตัวเราตลอดนะครับทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกำจัดได้ในโรงบำบัดน้ำเสีย จึงถูกปล่อยออกมาเจือปนอยู่ในแหล่งน้ำและค่อยๆสะสมอยู่สภาพแวดล้อม ได้เป็นหลักร้อยปีนะเราตายแล้วเชื้อนี้ยังไปสารเนี่ยยังมีอยู่เลย สามารถทำให้เกิดเนื้องอกในสัตว์ ในห้องทดลองได้ และยังส่งผลกระทบระยะยาวต่อการทำงานของร่างกายหลายประการนี่ครับ การเนี้ยคุณภาพของน้ำดื่ม คำจำกัดของ คำจำคำ จำกัดความของคุณภาพของน้ำดื่มคือ น้ำดื่มที่มีความสะอาดปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคเป็นไปตามเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดนะครับปราศจากสารปนเปื้อนทางเคมีและสารอินทรีย์ต่างๆ อาทิ มีสารเชื้อจุลินทรีย์โลหะหนักและสารเคมีนะครับ มันมีที่มาอยู่ด้านล่างมุมขวามือนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูกันว่าเครื่องน้ำเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ย มีอะไรพิเศษ มีอะไรดี มีอะไรเด่นนะครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ใส่ใจผู้บริโภค แล้วก็กล้ารับประกันนะครับนี่ อันเนี้ยใส่ใจสิ่งแวดล้อมคืออะไรบ้าง ก็คือไม่สูญเสียน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งเหมือนที่หลายคนหลายหลายคนรู้เหมือนระบบ อาร์ โอ ระบบอะไรสักอย่างเนี่ย จะทำให้มีน้ำเสียมากกว่าทิ้งน้ำโดยใช้เหตุนะครับ ระบบกรองน้ำนี้จะให้ปริมาณน้ำเข้าและน้ำออกเท่ากัน ช่วยรักษาทรัพยากรน้ำของโลกนะครับนี่ คือจุดเด่น ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เครื่องกรองน้ำ eSpring ไม่มีน้ำเหลือทิ้งขณะกรองนะครับ ปริมาณน้ำที่ ปริมาณน้ำที่ได้หลังผ่านการกรองกระบวนการกรองนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำที่ ได้หลังผ่านการกรอง จะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ นี่ระบบระบบ อาร์ โอ นะครับ ด้านขวามือ ของจอเนี่ย เครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับ จะมี น้ำเหลือทิ้งเนี่ยขณะกรองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน้ำที่ใช้จริงๆก็เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องใช้ปริมาณน้ำที่มากเพื่อได้คุณภาพน้ำที่น้อยนะครับ แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมลดขวดพลาสติกและขยะอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่นไมโครพลาสติกนะครับ ซึ่งใช้ไส้กรองคาร์บอน อี สาม กรองน้ำได้มากถึง ห้าพัน ลิตรต่อปี เปรียบเทียบเท่ากับขวดพลาสติกขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร มากถึง หนึ่งหมื่น ขวดนะครับ นี่ หนึ่งหมื่น ขวดก็ เยอะนะครับ เยอะ หนึ่งหมื่น ขวด แล้วก็ ยู วี ซี แอล อี ดี มีอายุการใช้งานถึง ห้าร้อย ชั่วโมง การทำงาน หรือ สิบ ปี จึงไม่ต้องทิ้งทุกปีนี่ครับ คือเฉพาะหลอดเนี่ยก็ใช้ ช่วงอายุคนก็ใช้แค่ไม่กี่หลอดเอง น่าจะเป็นสิบหลอดนะครับ ตั้งแต่เกิดยันตาย แล้วก็ ใช้พลังงานน้อยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับรุ่นเดิม รุ่นใหม่ใช้ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ รุ่นเดิมใช้ หกสิบ วัตต์นี่คือประหยัดลงมาด้วยนะครับ แล้วคุณภาพมากขึ้นด้วยนี่ การนี้ใส่ใจผู้ใส่ใจผู้บริโภคอย่างไร สะดวกด้วยการบำรุงรักษา ไม่หลายขั้นตอนนะครับ เปลี่ยนไส้กรองปีละครั้งหรือ ห้าพัน ลิตร และใช้เวลาเปลี่ยนไส้กรองไม่ถึง สอง นาทีนะครับ อันนี้ผมไปเปลี่ยนให้ลูกค้ามาแล้วแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ eSpring eSpring Care สามปีแพ็กเกจเสริมที่ช่วยดูแลลูกค้าหมดกังวลการติดตั้งและเปลี่ยนไส้กรองโดยทีม In Home Service นะครับคือมามาบริการถึงบ้านท่าน หรือให้บริการถึงบ้านนะครับโดย eSpring Care สามปีอันนี้ติดต่อทาง จบได้เลยหรือติดต่อทาง เอ็ม เอ จบได้ทุกสาขาหรือว่าเส้นทางออนไลน์นะครับแล้วก็ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ เอ็ม เอ Healthy Home เพื่อตรวจสอบปริมาณการใช้น้ำ แจ้งอายุการใช้และสั่งซื้อไส้กรองผ่าน แอปได้ทันทีนี่เทคโนโลยีนะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลย อันนี้ความประหยัดคุ้มค่าแล้วก็กล้ารับประกันครับก็มาดูกัน ถ้าน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยหนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์ ถ้าน้ำทั่วไปก็ประมาณถ้าหนึ่งลิตรก็ไม่ต่ำจากน้ำแร่เหมือนกันนะครับประมาณยี่สิบกว่าบาทถ้าที่ซื้อซื้อกันอยู่แต่ถ้าน้ำปกติ อาร์ โอ ทั่วไปก็ น้ำบริสุทธิ์ก็หกเจ็ดบาทแปดเก้าบาทก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเทียบกับน้ำดื่มขวดที่ราคาเก้าบาท แล้วก็ eSpring เนี่ยรับประกันคุณภาพห้าปีค่าไฟห้าบาทต่อเดือนนะครับ เมื่อ ใช้ไส้กรองที่ห้าพันลิตรต่อปีนะครับก็ประมาณห้าบาทต่อเดือน ก็เดือนละปีละหกสิบบาทซึ่งน้อยกว่าค่าชาร์จโทรศัพท์มั้งผมว่าแล้วก็รับประกันความพอใจเก้าสิบวัน กับไม่พอใจก็ไปเปลี่ยนเอาไปคืนเอาไปถาม ที่จบว่าไม่พอใจตรงไหนยังไงนะครับนับวันนับจากวันที่ซื้อตามใบเสร็จน้ำมันนะครับหรือวันที่ ได้รับผลิตภัณฑ์ อันเนี้ย การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเครื่องกรองน้ำ eSpring เรามาดูกัน จำนวนสิ่งปนเปื้อนที่กรองได้นะครับมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิด การเปลี่ยนไส้กรองก็เปลี่ยนไส้กรองได้ง่ายเพียงสองนาทีอายุการใช้ไส้กรอง ห้าพัน ลิตรหรือหนึ่งปีแล้วก็การ อายุการใช้ อาร์ ยู วี หรือ ยู วี แอล อี ดี นะครับก็ห้าร้อยชั่วโมงหรือว่าสิบปีนี่ อันเนี้ยเทคโนโลยีล้ำสมัยยังไง ผสมผสานชุด ผสมผสานชุดไส้กรองคาร์บอน อี สาม นะครับและเทคโนโลยี ยู วี ซี แอล อี ดี เพื่อให้ได้น้ำดื่มสะอาดและ รสชาติดีนะครับกรองสิ่งไม่ดีคงคุณค่าสิ่งที่มีประโยชน์นะครับก็ดูตามภาพไส้กรองคาร์บอนนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของท่าน แล้วก็เทคโนโลยี ยู วี ซี แอล อี ดี เนี่ยก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับตามหน้าเข้าหาจอ อันเนี้ยจุดไส้กรองคาร์บอน อี สาม เนี่ยประสิทธิภาพการกรอง สิ่งปนเปื้อนมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิดคงแร่ธาตุในน้ำที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกรองสิ่งปนเปื้อน ที่ส่งผลต่อร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าชนิด ได้แก่ไมโครพลาสติกกลุ่มสาร พี เอฟ เอ เอส และสารเคมีตลอดกาล เช่น พี เอฟ โอ เอ พี เอฟ โอ เอส สารหนึ่งสองสาม หรือถึง ที พี ซี ที ซี พี แล้วก็ ยาบางชนิดตะกั่วปรอทสารอินทรีย์ระเหยสารกำจัดศัตรูพืชสารกำจัดวัชพืชสารปนเปื้อนอื่นๆอีกมากมายนะครับคงแร่ธาตุน้ำมีประโยชน์ต่อร่างกาย และแร่ เหล่านี้ยังช่วยให้ น้ำมีรสชาติดีนะครับได้แก่แคลเซียมและแมกนีเซียมนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ฝั่งด้านล่างนะครับก็สามารถดูได้เครื่องกรองน้ำอีสปริงออกแบบเพื่อให้สำหรับประโยชน์ที่ผ่านมาในการปฏิบัติบริโภคเท่านั้น ไม่มีผลในการป้องกันรักษาโรคนะครับอันนี้เป็นข้อกำหนด แล้วก็ขั้นตอนที่หนึ่งเรามาดูกันครับการกรองกรองหยาบซึ่งอันนี้จะติดมากับกรองละเอียดเลย กรองอนุภาคและตะกอนก้อนใหญ่จากวัสดุ ชนิดที่ไม่ผ่านการกรองตัดต่อนะครับ นี่ก็คือกรองอนุภาคครับจากวัสดุชนิดที่ไม่ได้ผ่านการกรองตัดต่อเรามาดูกันความละเอียดนะครับ วัสดุชนิดไม่ผ่านการตัดต่อเนี่ย ก็จะติดอยู่กรองข้างนอกคราวนี้ชั้นที่สอง ชั้นกรองละเอียดนะครับ ก็ผลิตจากเยื่อเมน เมมเบรน ละเอียดห่อหุ้มไส้กรอง คาร์บอนกัมมันโดยรอบนะครับแล้วก็ดักจับอนุภาคขนาดเล็กไมโครพลาสติกแร่ใยหินจุลินทรีย์ก่อโรคที่อยู่ในน้ำช่วย ปรับปรุงความใสของน้ำนะครับเนี่ยก็ดูได้นะครับชั้นรับรองโครงสร้างแล้วก็ ชั้นเมมเบรนรายละเอียดนะครับ เมมเบรนละเอียดก็ดูตามภาพนี้เลย คราวนี้ ทำมาจากอะไรบ้างก็ทำมาจากกะลามะพร้าวสู่ไส้กรองคาร์บอนกัมมันที่ช่วยดักจับสิ่งปนเปื้อนกระบวนการก็จากกะลามะพร้าวนะครับ แล้วก็ทำคาร์บอนกัมมันอันนี้อาจเป็นแท่งดักจับสิ่งปนเปื้อนได้นะครับซึ่งเหมือนที่บอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิด ขั้นที่สามก็คือชั้นคาร์บอนกัมมันนะครับนี่คือชั้นในสุด ผลิตโดยถ่าน กัมมันจากกะลามะพร้าวยึดเกาะกันด้วย โพลิเมอร์นะครับแล้วก็สี่กลไกการกรองการดูดซึม การดูดซับการดูดซึมการดูดซับทางเคมีแล้วก็การดักจับอนุภาคนะครับกรองสิ่งปนเปื้อนมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิด อัด คาร์บอนอัดแท่งเนี่ยมันสีดำๆที่เราเห็นอยู่นะก็มีข้างล่างเป็นอนุภาคนี่ก็กำหนดแล้วก็ เทคโนโลยีเทคโนโลยี ยู วี อี แอล อี ดี ในเครื่องกรองน้ำอีสปริงมีประสิทธิภาพการกำจัดเชื้อโรคมากกว่าแบคทีเรียและไวรัส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยีสต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ในข้อดีของ ยู วี ซี แอล อี ดี ก็คืออายุใช้งาน ห้าร้อยชั่วโมงการทำงาน หรือนานถึงสิบปี จึงลดขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ยู วี ซี แอล อี ดี ประหยัดไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเปรียบเทียบ การใช้ การใช้ไฟขณะที่ ยู วี เปิดใช้งานนะครับ รุ่นใหม่ใช้กำลังไฟ สี่สิบห้า วัตต์ ขณะที่รุ่นเดิมใช้กำลังไฟ หกสิบ วัตต์ก็ประหยัดขึ้นไปอีก แอล อี ดี ในแสง แอล อี ดี ปล่อยแสง ยู วี ซี ออกมาจนถึงระดับสูงสุดและรวดเร็วกว่าชนิดแลมป์ อันนี้ประสิทธิภาพ ในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้ดีขึ้น ด้วยรังสีที่มีความยาวคลื่น เฉลี่ยนะครับ สองร้อยหกสิบเจ็ด นาโนเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับความยาวคลื่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการยับยั้งเชื้อคือ สองร้อยหกสิบห้า นาโนเมตร ขณะที่ ยู วี ซี Lab ให้รังสีที่มีความยาวคลื่นเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร อันนี้ต้องศึกษานะครับ นาโนเมตรคืออะไร อันนี้เรามาดูกัน เครื่องกรองที่มีสิทธิบัตรนะครับ ได้รับสิทธิบัตรรวมจำนวน สี่สิบสอง ชนิด สี่สิบสอง สิทธิบัตร นะครับ นี่คือสิทธิบัตร จากทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะในประเทศหนึ่งประเทศใด คือจากทั่วโลก สิทธิบัตร สี่สิบสอง สิทธิบัตร แสดงว่า สี่สิบสอง อย่างเนี่ย อย่างน้อย สิบ หรือ ยี่สิบ ปีเนี่ย ไม่มีใครที่สามารถทำได้ เพราะจดสิทธิบัตรเรียบร้อย ทั้งที่ได้รับการอนุมัติแล้ว และอยู่ในระหว่างรอดำเนินการอีก นี่ครับ แสดงว่าสบายใจได้นี้ จะไม่มีใครทำเหมือนได้ อย่างน้อย สี่สิบสอง อย่าง ก็มีสิทธิบัตร อันเนี้ย เรามาดู เอ็น เอส เอฟ นะครับ ประสิทธิภาพที่รับการพิสูจน์สี่มาตรฐาน ก็มาตรฐาน สี่สอง ก็บอกว่าสิ่งลดสิ่งปนเปื้อน ที่มีผลทางกายภาพ เช่นรสชาติกลิ่นและ ความใสของน้ำ มาตรฐานห้าสามก็คือลดสิ่งปนเปื้อนที่มีผลต่อสุขภาพ เช่นตะกั่วสารอินทรีย์ระเหย มาตรฐาน ห้าสิบห้า ก็คือลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ ด้วยแสงอัลตราไวโอเลต แล้วก็มาตรฐาน สี่ศูนย์หนึ่ง ลดสิ่งปนเปื้อนที่เกิดขึ้นใหม่ เช่น ยาบางชนิด สารกำจัดศัตรูพืช แล้วก็สารกำจัดวัชพืชนะครับ นี่ จาก เอ็น เอส เอฟ อันเนี้ย มาดูมาตรฐานกัน เอ็ม วี ได้รับ มาตรฐาน Gold Seal จากสมาคมคุณภาพน้ำนะครับ Water Quality Association หรือ ดับเบิลยู คิว เอ นะครับ ในหมวดเครื่องกรองน้ำคุณภาพสูงสำหรับผู้บริโภคนี่ สามารถไป search ดูได้ว่าไอ้เหลืองๆโลโก้เนี่ยคืออะไรนะครับ มาตรฐาน Gold Seal นี่คืออะไร มั่นใจการตรวจสอบนะครับ ก็คือโลโก้บนเครื่อง เอ็น เอส เอฟ แล้วก็โลโก้สีเหลืองเนี่ย Gold Seal แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบชนิดไมโครพลาสติก พี เอฟ โอ เอ พี เอฟ โอ เอส นะครับ ฮีตตะกั่วปรอทเยื่อใยหินเบนซิน เบนซีนนะครับ แล้วก็ รายชื่อถึงเพื่อนๆที่อยู่เนี่ย ลองขยายดูได้หาดูได้ตรวจสอบดูได้ครับเอ็ม วี ก็จะดูเรื่องในเว็บแล้วก็ดูในเว็บไซต์ต่อได้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองง่ายๆรวดเร็วเพียง สองหนึ่งศูนย์ นาทีนะครับเปลี่ยนได้เป็นสองนาทีนะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปีแล้วก็เครื่องมือไม่ต้องนะครับคือสองหนึ่งศูนย์ สองนาทีในการเปลี่ยนปีละหนึ่งครั้งเครื่องมือไม่มีไม่ต้องใช้นะครับ แนะนำให้ทำความสะอาดภายในเครื่องกรองน้ำด้วยผลิตภัณฑ์ความสะอาดนะครับ cleaning เย็นทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนไส้กรองเพื่อสุขนะ สุขอนามัยที่ดีนะครับ แล้วก็โอกาสทางการตลาดนะครับเครื่องกรองน้ำและเครื่องกรองอากาศเดี๋ยวเครื่องกรองอากาศก็จะมาคุยกันในโอกาสต่อไปนะครับเครื่องกรองน้ำก็ ปีหกเจ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน เก้าร้อยล้านนะครับจากอีสปริงยอดขายอันดับหนึ่ง แนวโน้มเติบโตถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่นะครับแรงขับเคลื่อน จากคุณภาพนะครับ เพราะน้ำประปาเนี่ยไม่ปลอดภัยสำหรับการดื่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ใช้เครื่องกรองน้ำเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับเฉพาะเครื่องกรองน้ำ อันนี้ดูนะครับรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับหมายเครื่องกรองน้ำอีสปริงเครื่องกรองน้ำอีสปริงยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก นี่ สำหรับท่านที่ต้องการราคาอาจจะคิดว่าแรงไปแต่สามารถจะผ่อนได้นะครับ จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กี่เดือนก็ไปตกลงดูบัตรอะไรบ้างก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ด้วยที่จอบเอ็มวีนะครับนี่ก็คือ ข้อมูลของน้ำนะครับซึ่งมีความสำคัญ เหมือนกับชีวิตนะน้ำก็คือชีวิตนะครับเพราะชีวิตเราต้องการน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการ ดำรงชีพดำรงชีวิตนะครับก็ สำหรับผมก็ขออนุญาตขึ้นมาให้กับ เอ็ม ซี ครับ ยังอยู่กันไหมเอ่ย
โอเคครับ ก็สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับข้อมูลของ เครื่องกรองน้ำอีสปริงนะครับ และก็ความสำคัญของน้ำเนาะวันนี้ได้ฟังกันอ่า สุดยอดไปเลยนะ ทั้งเทคโนโลยีทั้ง